ไม่ใช่หรอก เออนั่นแหละ มี มี top three Miss World Miss Thailand World นะครับ มีน้องเฟิร์น ใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนมีหมูแฮมเลย อ่ามีเฟิร์ส มีเฟิร์ส เออ
ไปไปประกบพี่เฟิร์สไปเลยไปอยู่ข้างพี่เฟิร์สนะมุดไปเลย เออ
เก็บเลยไหมอ่ะ เก็บสัมภาษณ์เลยได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวรอก่อน
ปวดฉี่ไม่ใช่หรอก ปวดฉี่ วิเบนสวยฮะ หมายถึงไม่สวยมาก
เอาเลยไหม คือ
อ่า
พี่คะไม่อื่นยื่นด้วยได้ไหมคะ ยื่นไม่อื่นได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวให้ให้ ได้ค่ะ
เอออ่ะ
เดี๋ยวเราให้กล้องหลักก่อนนะคะ
มันย้อนแสงไหม
ไม่ตรงนี้ไม่ย้อนพี่ตรงนี้ไม่
นี่ว่ามันย้อนแสงอ่ะ
โอเค
เออ สวยกว่าเยอะเลย
ยืน <laughs> center
อ่ะเดี๋ยวเราจะสิกสักแป๊บนึงเราจะมาสัมภาษณ์ทาริน่ากันนะคะ เราดิ่งตรงมาจากลพบุรี
อ่ะ
ใด
แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วทาริน่าเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่จะได้บินไปประกวด
รู้สึกพร้อมสุดๆนะคะ
เออ
เอาเอามามานิดหนึ่งโอเคอ่ะเป็นยังไงบ้างความพร้อมตอนนี้
ใช่รู้สึกพร้อมสุดๆนะคะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้
และรู้สึกภูมิใจมากที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ
ๆเออ
เตรียมความพร้อมเตรียมยังไงบ้างที่จะไป
นี่
เพราะเราเตรียมตัวหลายๆสิ่งนะคะแล้วเตรียมตัว X-Men Challenge ทุกคนเห็นไหมคะทาริน่าลงใน World Miss Website
Yes
อ๋อสวยขึ้นนะ
นะคะแล้วก็เราเตรียมตัว
มีความละมุนขึ้น
ทำงานกับโครงการชื่อว่า Good Guardians และ Scholarship Assessment มี Dance of the World
ดูเป็น feel เจ้าหญิงขึ้นนะ
Talent ทาริน่าจะวาดรูปอันนี้เป็นความลับแต่
เออ อ่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยไวๆเลย
เออมีแสดงว่าเรามีแบบว่าอะไรไปโชว์ที่แบบว่าให้แฟนที่นู่นแบบตะลึงไปเลย
ใช่อันนี้เป็นวันนี้แบบ speed painting เรามีแค่สองนาทีนะคะ
เออเป็นไงบ้างคนนี้แบบแฟนๆให้การต้อนรับ
รู้สึกดีใจมากทุกคน Thank you so much for coming. I love all of you with all my heart. You make me so happy นะ
เออเป็นกำลังู
ยูท
เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรามากๆเนาะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันแรกแฟนๆ อยู่กับทาริน่าตลอดเวลา แล้วก็ทาริน่ารู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะ
เอออ่ะแล้วมีเพื่อนๆของเรามาส่งด้วยวันนี้
ใช่ขอบคุณมาก
เออ
Thank you so much นะคะ And I'm so proud of you. You did so well in your competition นะคะ Thank you นะคะแล้วก็มูฮัม you're gonna be a ดารา big ดารา one
เอ
เออ
อ ดาราใหญ่เวอร์
บิ๊กดารานะเออ
เออ
แล้วก็ first one เป็นเพื่อนสนิทของทาริน่าตั้งแต่วันแรกที่เป็นคนน่ารักตลอดเวลา very good heart and I love you forever and always.
เออ
ไปครั้งนี้เราจะมีเขาเรียกติดไม้ติดมือมงมาแน่ให้แฟนๆได้ไหมมง
ปีนี้
ปีนี้
ใช่ค่ะ มาแน่
มงฟ้ามาแน่เออเป็นของขวัญให้แฟนๆชาวไทยเนาะเอออ่ะอ่ะน้องพลอยค่ะเป็นไงวันนี้มาส่งเพื่อนของเรา
ละมุน ละมุนกว่าตอนที่เจอที่ เอ็ม ยู ที
ใช่ เหมือนแบบปรับลุคเนาะมันละมุนขึ้นอะไรขึ้น
ใช่ อืม
Thank you so much, babe.
อุ้ยอันดับหนึ่งสวัสดีค่ะ
อุ๊ยตายแล้วพี่อย่าพูดอย่างนี้กลัว
เดี๋ยวนี้ต้องให้เขาแล้วนะสมัยดักเนี่ยต้องให้อันดับหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
แม่ปุ้ย
ถูกปะ
แม่ปุ้ยพูดออกสื่อเนี่ยนะ
ถูกปะเออ
ถูกถูกถูก
อันนี้ต้องให้เขานะอันดับหนึ่งแล้ว
แรงมาก อย่าร้องไห้
ภาษาอังกฤษเก่งมาก
หมูแฮมนี่คือ
He is very humble. เก่งมากที่แล้วค่ะ You're the best. Love sister. Love you นะ Thank you.
ทางนี้ก็จะรอเป็นกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้อย่างเต็มที่
ก็เห็นพี่ทาริน่าฝึกฝนแล้วก็แข่งมากในการเก็บตัวแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่ลงโชว์ไปแล้วก็ยังไงก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทาริน่า
Thank you.
ได้เห็นความพยายามของพี่ทาริน่ามาตลอดแล้วก็วันนี้ก็ความพยายามทั้งหมดก็จะสำเร็จไปลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว
เอออีกขั้นหนึ่งแล้วจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
ก็มงฟ้ามาแน่
เอออ่ะ
Thank you, babe.
เอออ่ะเพื่อนสนิทของทาริน่าเป็นไงบ้างคะมาส่งเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะ เมาเมากับทารีน่า เมาเท่ากับ วันนี้ไปไหนต่อ
ฉันกำลังซึ้งอยู่แป๊บนึง ซึ้งสุด สาวอ่ะ
Thank you, babe. Love you.
อ่ะทาริน่าเชื่อว่าทุกคนในที่นี้แล้วทางบ้านที่กำลังดูไลฟ์สดต่างๆ จะส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทาริน่าอย่างสุด
ทาริน่าอยากฝากทุกคนส่งกำลังใจให้ทาริน่านะคะและประเทศไทย We're going as one nation ไม่ใช่แค่ทาริน่า it's the whole of Thailand, and I'm so happy to be representing all of you, and I will do my best to get the first crown for Thailand นะคะ
ๆเออส่งแรงใจแรงเชียร์วันที่
เออ
เก้า มีนาเนาะช่วยกัน
ใช่วันที่ เก้า มีนาคมนะคะ แล้วก็เอ่อทุกวันสำหรับสามอาทิตย์เรามีกิจกรรมเยอะ อยากฝากแฟนๆเอ่อ
อืม
engage กับทาริน่าที่ ไอ จี Facebook เอ่อ Miss World Website แล้วก็ Moxstar App นะคะ
เออก็คือส่งส่งแรงเชียร์อย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ แชร์ like please.
เดี๋ยวน่ารัก
นะคะ
มงฟ้ามาแน่ค่ะ
มองฟ้ามาแน่ขอบคุณมากค่ะทุกคน love you.
เออ
โอเค
อ่ะได้ครับเอาแม่เอาเลยเอาแม่ก่อนเลย
ไปเลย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 
อ่ะทุกคนไม่ค่ะไม่
ไม่ค่ะ
อ่ะแล้วข่าวนี้นะ
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
<laughs> เออไอ้ข่าวก่อนค่ะ
งอแงแล้วนะงอแงแล้ว เออ
นู่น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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Uh, thank you.
เอาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะได้ยัง
พร้อมแล้ว
เอาเลย พี่นก
เริ่ม
อ่ะพี่นกอ่ะ
พี่นกล่ะ
ไม่ต้องใช่ไหม อ่ะโอเค
อ่ะโอเคเริ่มค่ะ
วันนี้ทาริน่าแฟนๆมารอสวยวัน
Fan fan, the time has finally come. ภาษาไทย the fi- time has finally come.
ในที่สุดก็มาถึงวันนี้แล้ว
เออ
เออโอเค ใช่ค่ะอันนี้นะคะ
มันเป็นวันที่อยู่เป็นตัวแทนประเทศไทย
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ใช่เป็นวันเธอนะเป็นตัวแทนประเทศไทย รู้สึกดีใจและภูมิใจมากนะคะ รอทั้งชีวิตสำหรับนี้นะคะ และอยากทำ ฮะ
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
อะไร
แล้วแล้ว
โอ้ย
โอเคโอเค
โอเค I want to make all of you proud นะคะ แล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะ ไม่มีรู้สึกเอ่อไม่กดดัน ไม่เครียด ไม่คิดมาก และสนุกทุกอย่างนะคะ
พูดถึงเรื่องความพร้อมของทาริน่าหน่อยค่ะ วันนี้คือแบบณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ความพร้อมตอนนี้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะเรา
อ่า
<laughs> ใช่ค่ะเราเตรียมตัวอย่างหนักทุกวันนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ แล้วก็ <laughs> we gonna จะสู้อย่างเต็มที่ ทุกวันจะสู้ๆนะคะ
ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเข้ากองวันสุดท้ายทาริน่าก็คือไปถึงคือเข้ากองเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อวันแรกจะพรุ่งนี้นะคะ
เตรียม อ่า
ใช่ ววพรุ่งนี้เรามี rehearsal แล้วก็วันที่ ยี่สิบ มี open ceremony นะคะ
อืม
แบบนี้ลุก
แล้ว
แบบนี้ลุก ชุดเสื้อผ้าทั้งหมดกี่ชุดฮะ
เอากี่ชุด
กี่ชุด
อ่าประมาณ ห้าสิบ ชุดนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ ชุดราตรีกี่ชุด
ใช่ ชุดราตรีอ่าหก หกอันนะคะ ใช่ค่ะหกอันหกใบหกชุดหกชุด
ชุดใหญ่
<laughs> โอ้ย
อ่ะ
ใช่ เรามีหลายหลายลุคนะคะ แล้วก็เรามี WhatsApp group ของ Miss World แล้วก็พี่เลี้ยงทำว่าอ่าแต่แต่ละประเทศ
อืม
มีเอ่อกี่ใบกระเป๋า เพราะว่าเขาต้องเตรียมตัว แล้วก็อ่า each country พูดว่ามีสามใบสี่ใบห้าใบ แล้วก็ประประเทศไทยพูดว่าอ้าวสิบสองใบนะคะ
เอออ่ะแล้วในบรรดาเพื่อนผู้เข้าประกวดทาริน่ามีได้คุยกับใครบ้างหรือเปล่าครับเพื่อนๆที่
อ่ะหลายหลายคนนะคะทาริน่าเคยเจอ
อืม
Miss Czech Republic Miss Czech Republic เคยเที่ยวที่ประเทศไทย ใช่ แล้วก็ทาริน่าเคยพูดคุยกับอืม Trinidad Tobago Philippines อ่ะจำไม่ได้หลายหลายประเทศนะคะ
อ่า แล้วคิดว่าจะเอาอะไรเป็นมัดใจป้าจูคะการการไปในครั้งนี้
ทาริน่าคิดว่าบุคลิก personality ของทาริน่าจะจับใจจูนะคะเพราะว่า
เอ อ
ทาริน่าเป็นเอ่อคนหวานทุกคนรู้แล้วทาริน่าเป็นคนหวานตลอดเวลา แล้วก็คิดว่าจะเอ่อป้าจูจะชอบชอบทาริน่านะคะ I hope so. <laughs>
Say something to ป้าจูเลยค่ะ
ป้าจู okay in English? Oh, okay. <laughs> Hi, Auntie Julia. I can't wait to meet you and to spend this journey with all of you and all the sisters around the world. I really do feel inspired by what you're doing with Beauty with a Purpose. You've touched millions of lives around the world, and I hope to continue your legacy of Beauty with a Purpose and spread love and kindness wherever I go.
มาพูดถึงแฟนนางงามไทยหน่อยว่าอยากพูดอะไรกับแฟนๆทั้งที่มาส่งทารีน่าแล้วก็ทั้งที่ดูทางไลฟ์หรือทางบ้านที่กำลังให้กำลังใจทารีน่าอยู่ค่ะ
อ๋อทาริน่าอยากพูดว่าจริงๆทาริน่ารักทุกๆแฟนนะคะ I love all of you so much. บางครั้งทาริน่ารู้สึกไม่พอไม่ดี แล้วก็แฟนๆส่งกำลังใจให้ทาริน่าตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทาริน่าเห็นทุกคอมเมนต์ทุก message จากแฟนๆ แล้วก็ทาริน่ารู้สึกซาบซึ้งใจมากทาริน่าสัญญาทาริน่าจะทำอย่างเต็มที่ที่อินเดียนะคะ
อ่ะมาฝากน้องหมูแฮมมาเป็นไงคะวันนี้
ค่ะ
แอมอยากให้
มาส่งเพื่อน
พูดไม่นี้ได้ไหมคะ
พรเพื่อนเลย
ค่ะก็
พูดได้เลยพูดได้เลย
เชื่อว่าพี่ไทน่าพร้อมมากๆสำหรับ Miss World นะคะ แล้วก็เชื่อว่าพี่สาวของเราเนี่ยเก่งตั้งแต่อยู่ในกองไทยแล้ว แล้วก็เชื่อว่าความพยายามของพี่ไทน่านะคะ จะคว้ามงฟ้ามาให้เราได้แน่นอนค่ะใช
อ่ามาที่น้องพลอยละคะอยากพูดอะไรกับพี่ทารี
่
โอ้พี่ทารีน่าพี่ทารีน่าทำดีมากๆนะคะทำดีมาตลอด
น่าบ้าง
and we'll always support you พี่ทารีน่าทำทุกอย่างแล้วทุกกิจกรรมที่เขาทำนะคะ จะจับใจจูแน่นอน <laughs> คือพี่ทารีน่าทำจะทำดีทุก challenge แน่นอนค่ะ อันนี้รอดูตอน talent show ค่ะ
อ๋อ
อยากจะดูแล้วค่ะ
อื
Thank you.
เนาะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวจะให้ทาริน่าแนะนำตัวและตามด้วยคำว่า Thailand ก็คือแบบเดินเดินมาเดินมา
เดินมา
ใช่ โพสเบาๆนะคะทุกคนอ่ะทุกคนถ่ายวิดีโอนะคะ
What?
เราไปช่วยกันโพสนะลูกนะ อ่า ทุกคนถ่ายวิดีโอนะคะ ใครนะเอาลดลดลูกนะ พร้อมแล้วนะทุกคน
พร้อม
เออ one two three เดินมานิดนึงเดินมา
เด้อ
อ่า
โอเค
Tarina Puertas Thailand.
เย้ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
I love you.
อ่ะน่ารักมาก น่ารักมากอ่ะถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับทุกคนแบบเซลฟี่นะ
เซลฟี่แล้วหนึ่งอ่ะปลื้มใจกับลูกสาว วันที่เก้า วันที่เก้ามีเรามีนัดกันที่ไหนไหม
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ปีหาสิไม่เขาบอกว่าเขาจะเปิดเขาเขาบอกเขาจะจัดเอง
ไม่ได้จ้า
ได้อ่ะทุกคนแค่นี้ก่อนนะ ไปที่กระทรวงนางงามไปที่เพจ Miss Thailand World เลยเดี๋ยวถ่ายรูปจะใช้กล้องถ่ายรูปไม่ใช่หรอก